สวัสดีค่ะที่นี่ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอภิชาแนลนะคะ ที่นี่คือวัดบ้านหนองบัวแก้วค่ะ มาดูมาดูมาดูอัปเดตการก่อสร้าง ช่างโดมเฮ็ดข้าวแล้ว นี่ออกก่อน ออกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะขึ้นไปแบบนั้นค่ะ ข้าวเขาเรียกว่าเหินอย่างก็ครอบที่เหินอย่างก็ภาษาช่างเขาเรียกอะไร
อาสี
ฮะ
อาสีกำลังติดอาสี
กาสีเหรอ เขาบอกกาสีกาสี ติดข้าว กาสีเหรอ แล้วก็เชื่อม เชื่อมเหมือนขั้นบันไดอะแต่มาติดขอบขอบมัน อันนี้ติดได้ละสอง อันนี้ติดได้แล้ว ติดได้แล้วสอง
น้องเรียนครูตอนปลาย
ติดได้ละสอง
เพิ่งเติมตัวมอ
ติดได้สองข้าง เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ ก็จริงๆเขาต้องออกออกเป็นช่องๆ เหมือนขั้นบันได เดี๋ยวจะดูต้องไปดูด้านโน้นก่อนจะขึ้นทับเบิกมาได้อีกคลิปหนึ่งให้ดูความคืบหน้า แบบนี้นะคะติดช่อง เป็นช่องๆก็สีคาสี คาสีอะไรเขาไม่รู้ภาษาช่างอ่ะ เป็นภาษาโดม แล้วก็เป็นโดมโค้งแบบนี้ แล้วติดให้มันความมั่นคงอะค่ะ ไม่ให้มันขยับเขยื้อนเวลาลมพัดมาใช่ไหมคะ แล้วก็ติดโครงโครงก็จะติดเขาเรียกข้าวอะ แบบหลังคาจะเป็นไม้แบบนี้ ติดตรงกลางด้านนี้กลางโดมอะค่ะ แล้วก็ติดเมทัลชีตเมทัลชีตที่สั่งทำพิเศษโค้งแบบนี้ จุดสามล็อก หมุดสามล็อก นี่ช่างก็ทำอยู่กำลังออกเหล็กมีอย่างก็ตะกี้ว้าวว้าวว้าวไหวไปกาสี่เหรอ
อาสีครับอาสี
ฮะ
อาสี
ทาสี
อาสีอาสี
คาสี
อา
ภาษาลาวไปว่าอย่าง
ก็อาสีอะเนาะภาษาลาวอะ
คอควาย
ออางสระอา
เออ
อา
อา
สีสอสระเอสี
อาเส
เออ
เหมือนเครื่องตกแต่งอ่ะ อาเสสนะอ่ะเข้าไปละ อาเส อาเส อาเสสำหรับโดม ช่างบอกช่างใหญ่บอกว่าเรียกอาเส เขาเอิ้นว่าอาเสต้องออกจากข้างล่างก่อนแล้วก็ไปติดข้างๆเขาเรียกว่าอาเสเขาเหมือนอาเสสนะนะอาสาสนะอาเสสนะอาเสสนะเป็นวัตถุที่มั่นคงสำหรับเป็นที่ตั้งอาเสอาเสเดี๋ยวต้องไปค้นหา ได้ศัพท์ได้ได้ศัพท์ใหม่ไปแล้วอาเสสำหรับสร้างโดม ที่เป็นโครง ทั้งหมดจะเป็นโครงสี่แถวสิบสองเสา เสาละหมื่นห้าคิดซิประมาณเท่าไหร่สิบสองห้าสิบสองห้าหกสิบ คำนวณตัวเองค่ะ เสาละหมื่นห้า สิบสองเสาเป็นเงินเท่าไหร่นะคำนวณตัวเองนะคะด้วยแรงศรัทธาของชาวบ้าน หนองบัวแก้วศรัทธาจากเศรษฐีผู้ใจบุญ มาร่วมกันสร้างร่วมกันทำร่วมพลังกันให้เกิดโดมตรงนี้ขึ้นมานะคะ เห็นผลทันตาเลย โฟร์แมนน่ะลุงเจิมบอกว่าห้าวันห้าวันเสาขึ้นปรากฏว่าสองวันขึ้นโครงเลยค่ะ แค่สามวันเองขึ้นโครงเลยอ่ะ มื้อเดียวเองนะที่ขึ้นเสาอะนะทว่าตัว ถึงไหมมื้อเดียวเนาะ มื้อเดียวตั้งเสาได้สิบสองสิบสองเสาอ่ะโอ้สุดยอดเลยอ่ะช่างช่างหนุ่มช่างหนุ่มพลังเยอะ เพราะไปแสงมามาปฏิบัติธรรมวันที่ยี่สิบ ลาสินนี่โครงขึ้นแล้วอะ
แล้วยังขาดปัจจัยหลังคา
เดี๋ยวก็มาเอง ราคาอะไรหลังคามีแล้วนี่ มีท่านชีตแปดหมื่นบาทอะสั่งทำแล้วเดี๋ยวก็มาเอง เมทัลชีก็ลุงลุงเขาบอกว่าสิ้นเดือนนี้น่าจะขึ้นได้นะ ป้าแสงลงมาจากทับเบิกคงได้เห็นหลังคาลุงบอกแน่นอน ลุงเจอบอกว่าแน่นอนนะก็ เมื่อนี้ขึ้นไปทับเบิกลงมายี่แปด โอ้อันนี้เหล็กนี่น่ายันเนาะ มันเป็นเหล็กนะเนี่ย เป็นอลูมิเนียมหรือเป็นเหล็กอลูมิเนียมเนี่ย อาเสสนะ มันย่อมาจากเอ่อย่อมาย่อเต็มเต็มคืออาเสสนะ อาสนะตกแต่ง ตกแต่งขอบมัน ตรงเนี้ยค่ะจะขึ้นเป็นโครง เขาจะเอาเขาจะออกก่อน เขาสิเอาเหล็กมาออก ออกเสร็จเหมือนขั้นบันไดแต่งลวดลายเป็นไอ้นี่ ตามภาษาช่างอะไรเป็นเฉียงมั่งตรงมั่ง เป็นอาเสอาเสน่าจะเป็นไอ้ตกแต่งนะ creation นะ create อะ ตกแต่งภาษาภาษาสถาปนิกก็เรียก create create ตกแต่ง ตกแต่งครอบๆให้มันดูสวยงามให้มันรับกับโครงเพราะโครงเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะเหมือนตัว N น่ะ เหมือนตัว N N infinity ตัว N เห็นไหมคะนั่นแหละ อาเสก็เหมือนกันทำเหมือนกันเฮ็ดคือกัน นี่คือโบสถ์บ้านหนองบัวแก้ว ให้แปดนาทีก่อน ถ้าสร้างขึ้นมานี่ทางร่มรื่นนะเพราะสองข้างทางมีต้นไม้เนาะช่างเนาะ มีต้นมะมีต้นมะทั้งนั้นเลยมะม่วงมะขาม เพราะท่านเจ้าอาวาสเป็นคนปลูกเองมีต้นด้วยมีต้นพุทธด้วยพุทธรักษา ต้นดอกพุธดอกพุธ ไม่ใช่พุทธรักษา พุทธชาติเหรอ โอ้ยมันบ่มีดอกมีแต่ใบอ่ะ มันได้รับแสงมันมันมันได้รับแสงไฟจากช่างมันเลยเหี่ยวมันเลยร้อน เมนบอสร้าง <laughs> อ้าวมันไม่ใช่นี่มันถึงฤดูใบไม้ร่วงอะคุณ เอ้ยไปโทษช่างได้ไง ครับบอ มันถึงฤดูใบไม้ร่วงแล้วเด้ นี่ ช่างกามนุษย์กามกามนิตกามนิตหนุ่ม ผู้ใดเป็นพี่สายแม่มออะ
บัวแห้งหอมเลย ครับ
พี่ชายแม่เมาะคนไหน
น้อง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 ชายครับ
คนไหน
ผมนี่แหละ
ไหนดูหน้าหน่อยดิ <laughs> คุณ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 ไอ้บนทอดพวกทอดตาดิป้าแสงบ่เคยเห็นนะ
โอ้ยมันทันปากใหญ่ นี่
อยากเจอรู้จักหน้าตากันแล้วอ๋อยินดีรู้จักอะ
ครับผม
บ้านเฮาเนี่ยเนาะ นี่แหละกรรมนิดหนุ่มมาเนี่ย ตัวหลักตัวหลัก ตัวหลักวิ่ง วันนี้มีมักมงน้ำปลาหวานเนอะกินคนละคำ <laughs> ว่าพี่เอามาให้จากหน่วยแล้วเพื่อนได้กินกันคนละคำบ่
หยัง
<laughs> มะม่วงอะ
อ๋อ
มะม่วงน้ำปลาหวาน ถึงมาแล้วถึงสร้างมาแล้วสงสัยไม่ถึงเนาะ
อยู่คนแล้วบ่ให้กินยา
ฮะ
โต๊ะวะ
อยู่ตัวไหน
โต๊ะวะ
วางอยู่โต๊ะเขาบอกให้กิน
นี่
ไม่ได้เอามา
ต้มปลา เอ๊ะ กินต้มปลา
โอ้
สดสด
คือกับจีช่วงนาท่าแซ่บยังนะ
อ่า
อันนี้โฟร์แมนใหญ่กำลังทำอะไรคะเนี่ย
ต้มปลา
โอ้ต้มปลาคือกับทงนานะแซ่บไปนะ
ต้มปลาไป
นี่แหละค่ะชีวิตธรรมชาติ
ไปเวียงแห่มา
แล้ว
อ่า
เราไม่ฆ่าสัตว์แต่ชีวิตนะแต่เป็นอาหารของเราไม่เป็นไร <laughs> อยู่ไหนอยู่ไหน
ย่างไปเอาจากมือ อยู่ข้างหน้าอยู่ข้าง
ไม่มีให้สร้างกิน
เออ นั่นแหละไม่ว่ากันเขาเกิดมาเขาเกิดมาให้เรากิน เราก็ทำบุญให้เขาเออ กินแล้วก็ทำบุญโอ้ไปตาแซ่บไปละไปว่านที่ไหนมาปาตา
วันสะ
สะ
อยู่ไหนอยู่โต๊ะโต๊ะไหนยะ
ว้าโต๊ะโต๊ะกับข้าวนาเราอยู่ข้างกองนะ ว่า เดียวกับฝาเราเลยบอก โอ้ย
มีพร้อมแล้วเนาะเตรียมพร้อมแล้ว เอา เอาไว้คุณ พวกพวก
บ่บ่บ่เห็นจ้อยเลยหม้อหม้อดำ
ก็เห็นมันมันอันพวกอันมาอยู่ว่าหันออกไปทางไหนบุเนี่ย
เออแน่เอาไปแล้ว
เอากับพวกนั้นไหมพวก ปูนไหม
เออ
พระมาอยู่ว่าหันไหม
พระมาอยู่
โอ้ยเพิ่นบ่ได้เอาไปใส่ก็ต้ม
ก็บ่เห็นอยู่หันไหม
ก็ต้มหมูเสร็จแล้วเขาก็เอาเอาไว้
ก็อยู่หันมันก็มีเลยล่ะ
เอ้ย
เพิ่นมาล้างแล้วมาครับไปบ้าน
หรือมันเพิ่นเอาไว้ตั้งเฮียนหมดเนี่ยก็บ่รู้
บ่หรอก ต้มหูหมูมื้อนั้นก็ต้มแล้วแล้วก็บ่ได้เอาไปใส่
บ่เอาไปใส่ก็สิอยู่รอนั่นล่ะมันบ่เห็นไหม
น้ำมันน้อยกินได้เถอะ
เดี๋ยวค่อยใช้เอา
ใครติดค่าน้ำมาจ่ายให้ไวเจ้าหน้าที่เขาจะได้กลับบ้าน ใครติดค่าน้ำมาจ่ายไว้
ก็ที่มันเอาไปต้มหันตัวบ่ได้บ่ใส่เทียมไหม
ลุงเจ้าเฮ็ดน้ำจิ้มเองเหรอ
ก็ลืมเนาะ
มีแต่มาก
โอ้โหเด็ก
เฮ็ดให้ก็ได้มีพริกมีเกลือมีน้ำตาล
คือว่าเอาหม้อหนึ่งมันมาต้มรส หม้อหนึ่งก็มีไหม
เอากระทะมาเนี่ย
เอาก็
ครัวเบิดเอาไปให้กระแทกดิ
ไปแม่ไปแม่ปิด ไปรอคู่ขึ้นมา
บักสมโอ
ควันควัน
นี่น้ำตาลนี่
เขาตัวใส่บาตรมาแต่เมื่อวานเมื่อก่อน
มาเด้อ
บักสมโอแซ่บอยู่ บานอยู่
พริกป่นมีไหมล่ะเอาพริกมันพริกสดนะตามมา
เอา ไปเร็วเจ้าได้เอามาก็ล่ะ
เดี๋ยวไปช่วยกันเดี๋ยว
นะ นั่งลงก็คอยใช้รถเท้าเนี่ย
เจ้าย้ายมาพี่มันมาหา
โอ้ยคนผู้ดีบ่สลาผู้ให้คนหนีผู้ดีควรใจเพิ่นว่า
ผู้ดีแม่ เออผู้ไล่คนนี้
เจ้ายัง ย้ายมาพี่จะไปหาหัน
ผู้ให้ควรหนีผู้ดีควรใ
เออ
เจ้าจะเขา
จ ผู้ดีควรฝ่ายผู้ให้ควรโฮมเพิ่นว่า
เออ
พูดเอา เอา
ควรโฮมออกได้ปะ
เฮ้ยเพิ่นผู้งามเนาะ
เอาม้วนม้วนอีตำหอยตำอันพริกใส่ให้ ตำพริกใส่แล้วก็หวาน
มันเคี้ยๆมีบ่ล่ะ
คนว่ามีพริกป่นของตามีบ่
มี
เฮ้ยของตาไปเอามา
แม่มก็คือแม่ใครคนบ่ว่ามีซะเนาะ
ของตาต้องมี
อ่านยางเลยล่ะ เมื่อย
ย่างบ่ได้ให้มันสับสาย
ยังไงมันสากระเดียวกระเดียวอยู่เนี่ยอย่างว่าว่าล้ม เดี๋ยวลุกมาขึ้นให้น้อยไปเอาขึ้นก่อน หักกระโปกหัว
ไปตอนนั้น
ย่างบ่ย่างหวะมันบ่แข็งแรง
โมเมนต์บ่ยางก็มันเป็นเกาเนาะ
ตาม
นี่ย่างเลย
ยายตำมะพริก
บ่ตามหลวงพ่อไปเอาแล้ว
ตำมะ นี่ไงปลาร้าใส่น้ำแซ่บปลาร้าน้ำปลาเกลือ
เออเออ เกลือก็มีอยู่ค่ะ
นะจนว่าไปเอาน้ำเต็ม น้ำเต็มรถอะ
เป็นธรรมชาติบ้านเฮาเขาบอก
ชูรสไม่มีใส่รสดีไปเลย
มีค่ะคือรถอยู่นี่ไง เอาอยู่ไหนคือกระปุกนี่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 
นี่คืออะไร
เอาเตรียมมาให้เรียบร้อยคือรถ
ไม่น่าเกลือ
อันนั้นคือเกลือ
ไม่ใส่เค็มเลย อร่อยตรงนี้แหละ บอกให้บอกให้แซ่บเดี๋ยวไปสิ อ๋อก็เกลือ
พดพด พดด้วย
ค่ะ
ใส่น้ำตาล
พด
มีน้ำตาลมั้ยอาหารขอน้ำตาลปึกอ่ะเอาปะน้ำตาลปี๊บนะ
มันละลายนะเอามาผสมกันก็ได้เดี๋ยวมา
อ๋อ
ปล่อยเอา
พอแล้ว ไม่ต่างกันแล้ว เค็ม
พดให้อย่างหาบุญที่
เค็มแล้ว
เค็มแล้วดู
เอาน้ำตาลมาหน่อยนึงก็ได้ อ่ะพริกอย่างเดียว
พริกเดี๋ยวหลวงพ่อไปเอา
มะม่วงมะม่วงก็หั่นเองเด้อ
โอ้ขอหันเองขอหันเอง
ผักที่เป็น
หลวงพ่อไปเอา
ใส่พริกสดก็แซ่บเลยตำพริกครบ
ครบนะ
โอ้น่ากินจังเลยขอตัวหนึ่ง <laughs> ขอตัวหนึ่ง
ได้ได้เลยได้เลย
อ่ะแล้วผักอะหั่นบะหมี่ตีผักอีกก็
อ่ะ
ส้มส้มปล่อยส้มนะบอใส่
ส้มปอนมี
บ่ใส่
มีบ่
บ่ใส่นะ
มีแล้วใช่แล้ว
ซื้อเลยเฮ้ยส้มปล่อยนะสิ ไทยแซ่บดีจังนะต้มธรรมชาติเนี่ย
เออ
เอามาแล้วเหรอคะหลวงพ่อ
กำลังมา พัฒนามาฮอด
อืมสุดซอด
ตอนนี้สุกไว้แล้ว
อร่อยได้สามโลกเลยเนี่ย น้ำจิ้มเนี่ยปลาสิมึงไหม
เอาเอาเอานี่ครับ
พริก
อีกคน
เอาพริกป่นอย่างเดียว ปลาสิมึงไหมเอารสนี้ไหม
บักเขียเคี้ยใส่ปาดใส่มันจังแซ่บ
โอ้ยสั่งไม่กันนะกูดังกันโอ้ยกูดังกัน
ระวังระวัง
อร่อยในสามโลก
อ่านก็พออ้าวงานที่บ้านมือบ่ยาก
อ่านแล้ว
อร่อยในสามโลกเผ็ดอย่าเผ็ดตัวนี้ก็เติมมาเด้อ
งานบ่อืดบ่อยากเด้อยู่บ้านน่ะ บ่เอามา
แค่พอคือละ เปิดแป๊บก่อน
แซ่บพอฝืน
แค่เพราะควันนี่แหละ
ก็เห็นไปไปทางไหนบัวน่ะหมอน่ะ ยังบ่มีหาใจบ่เห็นจับ
คืออะไรคะ
หม้อ
มาอยู่ไหนฮันทำมีแต่หน่วยบักใหญ่เนาะหลวงพ่อ
หลวงพ่อหลวงพ่อพูดอะไรมันเครื่องบันทึกไว้หมดแล้วนะ นี่เด็ดหลวงพ่อ
เอา
นี่เด็ดเนี่ยเนี่ยหลวงพ่อเนี่ย
บันทึกบันทึกจ้า
อ้าบันทึกไว้หมดแล้วนะใครพูดอะไรเนี่ยเออ บันทึกเป็นหลักฐานหมดแล้ว แซ่บเลยเนี่ยเออเดี๋ยวเอามะม่วงมาชิมหน่อยมีดมันมีปอก
เออเอา เสียง
ก็จะมามาปอกมะม่วงใส่จาน
เสียงมีเออใบมีอันนี้เว็บที่ที่
เดี๋ยวเราเบิ้งมันนี้แหละบ่ายสองโมงครึ่งนะ
สมสมพอดี
พ่อจะมาเมื่อวานพ่อจะมาไปถูไอ้ศาลาให้ป้าแสงจ้ะ
สมจะปั๊บมันยังแซ่บอยู่
โอ๊ยเมื่อวานพี่โตไปถูศาลาให้น้าแสงบอ
โหย
ก็ไปถู
ใส่เงินใส่ เงินทำบุญเยอะไปวันนึงนะ
เออโอ้แล้วทำไมแม่ไปซื้อขนมกินละ
ทำบุญไปวันนึงนะ
โอ้แม่ไปซื้อขนมกินไม่ได้ไป
ทำบุญแล้วมี
ขนมเนี่ย
ทำบุญ ทำบุญแล้วจะกินอะไร
ขนมมันสิ กินยากบ่พอดมันกินนมพาพอแห้งแล้ว
อร่อยมาก
เอาแต่
มันตายแล้วอ้วน
เดี๋ยวกินไหมยะ
เอา
ตาแจ้งเลย อร่อยมากเลยสามโลกเลยเอ้า ผู้เดี๋ยวกินก็ห้ามกินเอง
กินก็เดือน้ำไหลออกหรอก ว้าว
อืม
คืออีเผ็ดจังอะ
ไม่ไม่ มันต้องทำอย่างนี้มันจะเห็นหน้าเธออะ
เออเออ
อืมอืม
โอ้ย
อยากออกกอง
เผ็ดบ่
ไม่
แม่นบ่
ไม่เผ็ดไม่
อาหารที่กินคือเพชรจัด
เผ็ด
โอ้มันแดงยังเด็กวะ
บ่เผ็ดแดงมันซื้อ
ดิ
ยัง
โอ้ยที่ต้มเก่งไง
เผ็ดบ่บ่เผ็ด
บ่เฮ็ดดอกบ่เฮ็ด
แซ่บบ่
เอา
โอ้ยโอ้ยขวดแล้วมันเนี่ย
ควัน ที่นี่คนนี้คือเทพบุตรประจำวัดหนองบัวแก้ว
เออ
อืม
เทพบุตรประจำมันนะนะบ่มี
เทพบุตรประจำวัด
บ่มีเพิ่นบ่มีแล้ว
น้าแสงจะเรียกว่าพจมานเขาเป็นเขาเป็นหลานของน้าแสงนี่แหละนามสกุลนวลเทศนวลเทศมีมีญาติอยู่คนเดียวเนี่ยนวลเทศ
เอ้ยขวดดิ
ภูมิใจนะ
ไม่ใช่ละเลย
เป็นญาติกับหมอน้อยแม่ตีหืม เป็นญาติกับหมอเมินแม่ตีนวลเทศเนี่ย
นอนเทศ
เออโอ้ย
ฮะ
บ่แม่นนวลเทศนอนเทศ
ขวดเลย เออ
<laughs>
เฮ้ยโอเคมึงโอเค
พจมานเป็นญาตินวลเทศกับหมอเมินไม่ได้คุณว่าเมินนวลเทศเป็นญาติกันแม่ตีเฮ้ยเป็นพี่น้องกันเด้อ ฮะ
นอนเพื่อครับนอน
มีมีพี่น้องสุดที่รักอยู่คนเดียวเทพบุตรอะ
ไปใส่เตรียมช่วยเตรียมซ้อนมาซะ
<laughs> พี่น้องกันหมดบ้าน
โทษโทษหาถ้วยหาช้อนมาเลย
เอาช้อนมาชิมนี่ต้ม ต้มปลา ต้มปลา
อร่อย
ต้มปลาคอ
สุดอร่อย
อร่อยตรงฟืนนี่แหละ
ปลานิล
เหรอ
ไม่ใช่ปลากอ ปลานิล
ปลานิลน้อยๆอ่ะไทยว่าดีจังเหรอ
อ่า
เอาแล้วปรุงแล้วตีมันอย่างน้ำมันอย่างนั้นมันยังไม่เดือด
ใส่นั่นแล้ว เอาเครื่องใส่แล้วอย่าง
ใส่ปลาร้าแล้วเหรอ
โอ้ยมันยังบ่ออก
ปลาร้า อย่าง
อ๋อปลาร้าเติมดิ
ปลาร้าชูรส น้ำปลา
เติมตอนเมื่อมันสุกแล้วเหรอ
อ่าให้มันนั่นก่อน
ต้มต้มธรรมชาติ
โอ้ยังไม่เดือด
ต้มต้มธรรมชาติได้ใช้ฟืนค่ะ
เออ
ใช่ไหมธรรมชาตินี่มันอร่อยตรงฟืนนั่นแหละ
ใส่ไม้ ให้มันแคบ
มันจะละอุความร้อนมันจะไม่
เออ
ความร้อนมันไม่จ้าเหมือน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 แก๊ส
เออ
ความหอมจะอึมฮึมอึมฮึมถ้าว่าลุง
เออ
เขาเอื้ออึมฮึมบ่
ทึมๆมันนะ
เออเนาะ อึมฮึมหมายหมายความว่า
ความร้อนมันค่อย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 ร้อนขึ้น
ความร้อนมันจะค่อยระอุระอุระอุจากอุณหภูมิต่ำถึงอุณหภูมิสูงจนเดือดจนมันสุก
เออค่อยละอุ เออ เมื่อเหมือนแก๊ส
มันถึงจะอร่อยแกนี่มันทีเดียวเลยเด้
แก๊สนี่ผู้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 เออ
แกนี่รวมรวมรวมมันไม่ใช่มันมันไม่หนึ่งสองสามสี่
เอาเวียงใส่ก็แล้วใส่
คาคา
อืม
โอ้
โอ้ยใครเด้
ใส่เรียบร้อย
เด้อ
แล้วตีรถเดินใส่หมดแล้ว
แล้วมาเห็นส้มปอนเลยอะ
ยัง
ยังไม่ได้ใส่ชู
เออ
ปลาร้ายังไม่ได้ใส่
โอ้หัวห้องมาจัง
บ้าเลยนี่ก็ได้
<laughs>
เอ
เออมามาอารมณ์ดี
อพระ
เอาไปง่ายๆด้วยนะ
อารมณ์ดี เขามีความสุขเขามีความสุข
เอาง่ายๆคนละใบละใบไปเลยตักคนละตัวละตัวถ้วยใส่ลูกมัน
เออคนละตัวละตัวไปเลย เอาซุกเข้ามาผู้จัดการซุกไม้เข้ามา
ตัวตรงนี้
ซุกไม้เข้ามาทางนั้นนะ
อืม
ละ
ทางนั้นไม้นี่หลุดแล้ว
เออใช่
นับคนสิว่ากี่คนแล้วนับถ้วยมา หนึ่งสอง สามสี่
มาถ้วยถ้วยมาถ้วย
ห้าใบถ้วยห้าใบค่าอีกใบหนึ่ง
เดี๋ยวอยู่เนาะ
มามาใบอีกใบหนึ่งเออครบดิ เออ
ให้อย่างเนาะ
คนละถ้วยคนละถ้วยตักตักใส่นี่
ให้อย่างเนาะ
แล้วแสงอีซิมโลเท่านั้นนะเบาเนื้อปลาหรอกมากินรสมัน
อย่าห่อนก้อนไฟอย่าใส่ผู้ผาคนว่า
ไหนพุงปลาอยู่ไหน
คันคันใส่ผู้ผามันใส่บ่ไปห่อนก้อนไฟมันก็บ่ฮ้อนคันเอามาข้างหัวใจมันก็บ่ฮ้อน
แหละ
ฮิ
แหละค่ะหลวงพ่อ
เอามาฮิต้นหอมมาฮิ
ผักชีเอาชีมา ยกเว้นพระพระลงไม่ได้
ต้นหอมผักชีมา
อย่าห่อนก้อนไฟอย่าใส่ผู้ผาใส่
มาล้างก่อน
ล้างแล้ว
ผู้ผามันก็ใส่บ่ไป
ล้างเลยดิ
เออ
เอาล้างให้
เอาชีมา พระลงไม่ได้ ลงได้แต่ชี
วางเอาวางไว้วาง
<laughs> เป็นพี่น้องกัน
เออเออ
ลุงนี้ลุงนี้เป็นพี่ย้ายท่ะบ่
เป็นน้อง
ไล่ตามกันมาบ่เป็น
น้อง
เออ
น้องท่ะบ่อ้าวลุงเป็นน้องยี่พี่ติ
เออ
เออ ลูกสายล่า เดี๋ยวพี่นี่เป็นคนที่สาม คนที่สามคนที่สี่
ผู้ที่สี่
ลูกสายเดียววะ
ใส่เดียว
เออ
เขียวลุง
ลูกสายเดียวเขาล่อ
ลูกชายเดียวแต่ใจเจ้าของแต่เป็นบ่
<laughs> อ้าวแน่นอนเออ แน่นอน ผู้ใดบอกใจนี่หายเสียแล้ว
บ่เดาบ่เดาจังซี่ดอกวะ
ฮอดฮอดฮอดไว้ท่าเขา
เออต้องมายกมือไหว้นะ
เอานั่งกองบอล
<laughs> เอาดอกไม้มาบูชาเนี่ย
ไว้ทุกคนแล้ว
ข่อยเนี่ยผู้หนึงอ่ะ
ของขึ้นนะ
เอาใส่แล้วทีเนี้ย
แล้วไปเจียม
ของขึ้นนะ
ยังยัง
พอพอพอข่อยได้ผู้หญิงสามคนจะมาได้ข่อยเขาไหวตัวซุ่มนั่นน่ะ
วางไว้ ชูรสเดะ ที่เอา
เออ
น้ำปลาเดะ
ไหว ไหวข่อยตัว
เอาปลาร้าหั่นมาไว้นั่นนะ
มื้อหลังมื้อหลังพอตู้นะเนาะลุงนะมื้อหลังพอตู้ก็อยู่กับวัดนี่เนาะคุยกับไอ้แม่ใช่ปะ
ว่าปลาร้าขวดนะเจิมยังบ่แม่นเลย
เออ
เรื่องยากก็สุดยอดเด้อข่อย
ฮะ
เอาปลาร้าเอาปลาร้าเก้านะบ่เอาปลาร้าขวดบ่แซ่บ
ปลาร้า
เรื่องยากก็สุดยอด
เอาปลาร้าปลาร้าเฮา
มันนะ
เด้อข่อยก็สิใหญ่
ปลาร้าเฮาเออ
เออถ้วยมา
ปลาร้าให้ผสม
ถ้วยมา
เรื่องยากก็เรื่องยาก
ปลาร้าให้ผสมนี่เอาปลาร้าธรรมชาติ ปลาร้าปลากระดีปลาติ๋มมาเนี่ยเหรอปลาร้าเฮ็ดเอง
เรื่องยากก็แม่นข่อยนี่แล้ว
เออ
ตกเฮียนก็บ่ตาย
ปลาร้าปลากระดีปลาติ๋มเนี่ยอร่อยมาก
เออปลาร้าน่ะ
เออ
ตกเฮียนก็บ่ตายตกสายอูขาดก็บ่ตาย
พ่อไม่ถึงคาด <laughs>
โอ้ยคาดว่าตายหรอก
ทำไมไม่มีกลิ่นหอมเลยได้กลิ่นแต่ควันไม้อ่ะ
เออ เออ
เอาปลาร้าใส่แม่คนเนี้ย
เออใช้ปลาร้าด้วยเลย
จะได้กลิ่นในตอนใส่ปลาร้าเนี่ยนะคะนี่คือการต้มปลาธรรมชาติเห็นไหมคะเผาก็เผาด้วยฟืน
เออ
เผาด้วยฟืนเศษไม้เราไม่ได้มาเราไม่ได้ไปตัดต้นไม้นะคะเราเอาเปลือกมันมา
เออ
เอาเปลือกที่มันตายแล้วอะเอาต้นไม้ที่ตายแล้วอะ ต้นไม้ที่มันหมดอาชีพเอ้ยมันหมดอายุแล้วอะ
โอ้มันบ่คือหมอเนาะหมอ
โอ้มันแซ่บตอนตอนนี้ละหลง
โอ้ย
มันแซ่บตอนตอนปลาร้าปลาร้าเค็มเด้อ
บ่เอา บ่เอาหมอใหญ่ๆน้ำนั่นมาโลดเนาะหมออยู่ใน
โอ้มันหน่วยใหญ่โพดแล้วหม้อหอยดำ
ไม่เอาเอ้ยดำก็ขาดได้
ไว้ที่จม
ขาดก็ขาดขาดก็ดำได้ไอ้ขาด
อันนี้น่าดีอะกระทะนี่นะ
เออลา
จม
คักเลย
ที่ดีที่สุดแล้ว
เออควงดิ
จมก็จมตัว
เดือดเดือดไงเอ็กนี่การปรุงแล้ว
เออ
หมอก็เอามาให้กินตัว
ปรุงปรุงโดยโฟร์แมนคุมงานเองทำกับข้าวให้ช่างทำกินเองระดับไหนเนี่ย
หลวงพ่อได้หลวงพ่อ
ระดับมืออาชีพ
อาจารย์ได้มาอยู่แล้วเพิ่นเอาหม้อ ไปต้มยำ
โอ้ก็จังว่าเอาไปต้มไปไปต้มนั่นต้มนี่มันเพิ่นเอาไว้ใส่ซั่นนี่เดี๋ยวนี้
เออทำแล้วไม่เก็บเนาะ
กูนี่ล่ะ มานำไม่พี่น้องกันนี่ล่ะ
ปูลงหอ
ปู
เออ
เออปูลงหอ
อืม
ผู้หลวงพ่อทำไมท่านไม่มีมารยาทเสียเลยใช้แล้วก็ไม่
อ๋อ
มีอยู่
เก็บ <laughs>
แต่ว่าบ่แบบนั้นบ่แม่น
หลวงพ่อทำไมปู่เขาไม่มีมารยาท
แต่ว่าเพิ่นเอาไว้ใส่แต่นี่
อยู่ไหนวะอยู่ไหน
เลยใช้แล้วไม่เก็บเข้าที่อ่ะฮะ
เออจักเพิ่นเอาไว้ใส่
บัดตุ้มไอ้มันเห็ดหมาต้มทีหลังทีหลังว่ามัน
เออได้กินตรงนี้ได้หอมตรงนี้แหละเออมันหอมตรงนี้แหละ
แม่นติ
ซวดเข้าไปเลยลุง
เออต้มมันเห็ดหมาต้มทีหลัง
อยู่ใน
ก็มี
เพิ่น
อยู่ในเฮือนนี่ล่ะบ่อยู่ใน
ที่กรองอยู่เนาะ
เออหลวงพ่อละ
ขุดน่ะบ่
ต้มมันเห็ดหมามาให้สร้างกินอยู่
อืมคราวนี้ได้กลิ่นหอมแล้ว
เออ
ทีหลังเพิ่นเด้
เอาชูใส่ได้ยัง
ตุ้มเพิ่นอยู่นั่นล่ะ
ยังไม่ได้ใส่ชู
ตุ้มสู้เพิ่นน่ะกินนั่นล่ะ
เอ
ใส่ชูสองช้อนก็หอมแล้วโอ้ยหอมแล้ว
อก็น่าละไอ้เนี่ย
เออ
ปัจจุบันคือต้มทีหลังต้มหัวหมูดิ
มันได้กินใส่ใส่ปลาร้านี่แหละนะปลาร้าแล้วก็ใส่
เออก็หลวงพ่อแล้ว เนี่ยน่ะ
อยู่ไส
เป็นตัวตัว
บ่เห็นแล้ว
เราใช้ปลาร้าต้มนะคะเราไม่ใช้ปลาร้าดิบนะเราตักปลาร้าดิบออกจากขวดแล้วก็ใช้น้ำร้อนต้ม
ต้มหัวหมูก่อนหลังมาก็มาต้มมันเห็ดมันเด้
ให้เนื้อปลามันละลายแล้วก็เอาใส่นี่คือการนำ
เออพออย่าไปโทษเพิ่น
การเฮ็ดอาหารของไทยลมบ้านหนองบัวแก้วสะอาดสะอ้านน่ะ
หลวงพ่อลืมมันละ กลัวไปไว้ในสวนบ่
แต่หม้อมันดำเพราะเราใช้ฟืน
ผมบ่ได้เอาไป
<laughs> กระทะมันดำเพราะเราใช้ฟืนฟืนมีควันใช่ไหมคะสะอาดค่ะ
แต่ว่าก็เชื่อไว้พอไปต้มมันอยู่หันอยู่
สะอาดถูกออกมากินของร้อน กินของร้อนช้อนกลาง
แต่ว่าจะไปเอาไปไปใส่ต่ออีกละ
แล้วก็เผื่อแผ่ให้ข้างล่างด้วยข้างล่างก็มี
จำบ่ได้
<laughs> ไทยแซ่บไปยังเนาะ
สุดยอดแล้ว
สุดยอดเลย
พยายามเพิ่นอยู่พุ่น
สดๆเด้ปลา
อ่า
อยู่
มันก็หวานอยู่แล้ววะ
ไปวัดไปนี่
มีทั้งชูมีทั้งดีมันจะไม่อร่อยได้ไงขาดชาอย่างเดียวกัญชา
เออ อ่ามีเรียบร้อย
<laughs> ฮะ
มีเรียบร้อย
ก็มี
ใส่ไปเรียบร้อยเหรอ โอ้
ยังไม่ได้ใส่ใช่ จะใส่อยู่
ชูดีชามันจะไม่อร่อยได้ยังไงอ่า
โอ้ยมันใส่มือถืออันสุแนวเนาะ
อ้าวชูรสรสชูชูรสรสดี
โอ้ยตายตายตาย
ชาชูดีชาไงหลวงพ่อสามอย่างใส่ให้เลยครบสูตร มันจะไม่อร่อยไปได้ยังไง
ใส่ไปรอดมันอันไหนที่แซ่บอ่ะ
อืม
มันใส่มันได้ปวดเจียงเนี่ย
โอ้
ชูกำลัง
คือหลวงพ่อสุรสบ่ใส่อ่ะ
สมุนไพรนี่ด้วย <laughs> โอ้โห อันนี้ไม่ได้อันนี้ต้องเรียกอันนี้เขาเรียกอะไรคะอันนี้เขาเรียก
อัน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 เตี๋ยมีการกันมีเตี๋ย
เขาเรียกชูชูชา
อ่ามี
แล้วมันมาเมาติลุง
<laughs> แนว แนว
บ่เมาหรอก
ทำให้รสอร่อยเหมือนชูรส
แนวเพิ่มรสเด้
เหมือนชูรส มันแซ่บตรงนี้แล้ว ใส่ก้อนหอมติ
มันคือดับมันคือดับ
ละต้มปลาสุกแล้วละ
สุกแล้วสุกแล้วสุกแล้ว
สุกแล้วสุกแล้ว
สุกแล้วบดาบดาบดา
เตาได้เตาได้ เอิ้นมา พูดดิ
เอาหม้อมาเอาถ้วยมา
เอิ้นมาเอิ้นมา
เอาพาเข้ามา เปื่อยแล้วเปื่อยแล้วหอมลงได้แล้วลุง มันเปื่อยแล้ว
อาปลาไปให้ตาละ เอ็ด
บ่บ่ไปเทีย
อ๋อ
เอาตักเอาตัก
เอ้า
เอาใส่หอมสิคะ
เสียค่าน้ำสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้ใช้ห้อง
ไปซ้ำมา
ใช้ห้องก่อน
เสียค่าน้ำ
เขากลับไปแล้วโอ้โหอร่อยมากเลย อร่อยมากในสามโลกเอาหอมใส่เลยปรุงได้เลย
เดียวกันวะ
อืมแซ่บแซ่บแซ่บ อร่อยมากเลย ลุงเข้ามาแล้วลุงมาแล้วไม่ต้องไปตักให้เรา <laughs> ไม่ต้องไปส่งบ้าน
เออ เออ
นี่ค่ะน้ำแกง อร่อยในสามโลกเลยแกงธรรมชาติ
นะครับเอ้ย จะมาหอดี
ชูดีชา ใส่ใส่ครบเซตได้ชูดีชา
มาหอดีเด้อ
อืม ขมอำลำอีกอะ ขมอีกอะ
เออนี่แหละแซ่บอ่ะ
ขมอำลำอีกอะ
อ่า
ขมขี้ปลาทีลง
ที่ปาก บอก
ขี้ปลา
นางโตได้เดี๋ยวนางโตนี่ได้เมียน
เขาบอกให้ใช้ สั่งบอกให้ใช้
โตขนาดโตขนาด
นั่งเห็นแล้วมันให้มันนั่งมันบ่คบกัน
เขามาขมขมหวานเป็นลมขมเป็นยานี่
อ่า
นี่มันคบกัน มันบ่คบ
เอาใจช่างหน่อยช่างจะได้ทำให้เสร็จสมปรารถนาใช่ไหมกำหนดเสร็จวันไหนก็ได้วันนั้นเลย
อ่า อ่าเออช่างมาเรียบร้อยแล้ว
เอาเลยวางมือ
ช่างมากินข้าวได้แล้วเด้อเดี๋ยวนะแสงแย่งกินปลาเหมือนเด้อ <laughs> อร่อยมาก
สุกแล้ว วางมือวางมือ
วางมือเร็ว
เปื่อยแล้วลุง อร่อยมาก
เอาชิมมาเนี่ยหอมใส่ละ
ชิมแล้วเดะชิมแล้วเดะ
เอาถ้วยเนี่ย
ตัวใหญ่ปะเนี่ยล่ะ
ตัวฝ่ามือคมดีจัง อืม คือขอขี้เหล้าอันนี้แป๊บเดียว
ตักคนละถ้วยถ้วยไปรถ
แม่
คนละตัวสองตัวว่าไป
ได้กินของอร่อยแล้ว ผู้จัดการไม่สนใจเหรอ ผู้จัดการอ่ะ ช่างวางมือได้แล้วนะไปเดี๋ยวจะเหลือแต่น้ำนะโตปลานะแสงกินหมดเลย <laughs> แซฟก็เสร็จแล้ว
เอา
มากินฮ้อนๆแบ่งมาต้องเอาเสร็จล็อกมากินข้าวกัน
เอาเจ๊เจ๊ ผมบอกเฮ็ดละดี เฮ็ดละดีอ่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะอู้ตักให้หลายเถอะละ
อ่า เอา เอารถเอารถเอารถ
เห็นไหมเนี่ยเนี่ยได้อ่ะพี่นาการจากโฟร์แมนคุณลุงเจิมอร่อยมากไปแล้วคันเนี้ยเดี๋ยวถ้วยมาคืนเด้อ
อ่า
ค่อยบอกแล้วค่อยเอาโตปลาไปเลยเจ้ากินแต่น้ำกันเด้อ <laughs> ไปกินต้มปลา ต้มปลา นี่ระวางตรงนี้ก่อนนะเราจะเดี๋ยวก็สะดุดเดี๋ยวได้ไม่ได้กิน นี่ค่ะ ต้มปลาธรรมชาติต้มปลานิล อร่อยมาก อร่อยในสามโลก ไปปิดคลิปก่อน พี่สาวพี่สาวน้องชาย ทำอาหารให้ฟังโอ๊ยมันเปื่อยด้วยนะหลงเนื้อมันกินไปหมดแล้วเนาะ มันเปื่อยแล้วมั้งนะ
เปื่อยแล้วล่ะตัวน้อย
เออขอบคุณมากนะคะสำหรับอาหารกลางวันนี้
เดี๋ยวก็
พี่สาว คุณแม่คุณแม่คุณแม่รองผู้การไอ้นั่นก็คุณพ่อด็อกเตอร์เป็นหมอเป็นหมออยู่ธรรมศาสตร์ที่ลุง
อ่ะ
เป็นหมออยู่ธรรมศาสตร์ดิ
อยู่เชียงใหม่พอ
คุณลุงเนี่ยคุณฮะ
อยู่เชียงใหม่แล้วย้าย
อยู่เชียงใหม่เหรอ คุณลุงเจิมนี่มีลูกสาวเป็นด็อกเตอร์อยู่เชียงใหม่ เป็นหมอคนนี้ก็เป็นรองผู้การคนนี้ก็เป็นผู้จัดการ <laughs> เดี๋ยวพ่อ พ่อพ่อรองผู้รองผู้การมาแล้วค่ะ <laughs> ขอบคุณหลายๆเดี๋ยวลุงได้กินแซ่บๆเนี่ย เออคลิปนี้ป้าแสงขออนุญาตลงแค่นี้ก่อนนะคะจากพ่อครัวฝีมือดีพ่อครัวหัวเด็ดลุงเจิมลุงเจิมขอบคุณมากค่ะสำหรับการติดตามชมช่อง อภิ ชาแนล อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะขอบคุณมากค่ะ